พี่น้อง ยามเช้าครับ วันนี้วันอังคาร ครึ้มๆครับ เมื่อคืนฝนตกรินๆนะครับ หิมอยู่บ้านอยู่หิมหมู่ <laughs> อ่า อันนี้ถมใหม่ ถมใหม่ ถมใหม่ ยังบ่ได้ห้อมกำแพงดอกนะครับ ยังบ่มีเงินถมอยู่ อ่า อันนี้ก็ตัดไปเมื่อวาน ตัดได้ส่ำนี้ละ ว่าสิปลูกอัน อ่า บัก บักหยังวะ บักอึบ่ ฟักทองแหมนะครับ ว่าสิปลูกฟักทองซั้นเดะ ครับ ฮิมๆนี่ก็ปลูกข่าแหน่ ตะไคร้แหน่ ดอกไม้ อ่า แนวที่จำเป็นนะครับ อาจจะเป็นดอกไม้ไหว้พระแหน่นะครับ นี่นะ อันผักอีเสียดนะ <laughs> อีโตนเพิ่นก็เลยบ่ฟันถิ้มนะครับ เวลาคร้านไปเก็บไกลนะ บึดนะ แต่ว่าก็บ่อยากไปเก็บไกล ผักปังพี่น้อง แตกแล้ว เออ ยังบ่ได้รกหญ้าเพิ่นอยู่ อืม ปลูกใหม่นะครับ อันนี้หมากลิ้นฟ้าครับ อันนั้นหว่านพี่น้อง หว่านเจ็บท้อง แล้วท้องอืดท้องหยัง เรามาฝนหรือเรามาต้มกินพี่น้องนะครับ หว่านนะ นี่ต้นบักหุ่งบ้านเรานะครับ ขาดบ่ได้ <laughs> ผักปังนะกำลังติด ผักอีตู่ กล้วยกำลังติดพี่น้องนะ หลายครับ ข่าเอย หยังเอย ปลูกไว้ อันนี้ก็ได้กินแล้วล่ะ เออ สาวหนึ่งว่าเอาไปแกงหน่อไม้แล้วเนี่ย หว่านนะ มันก็สิรกแหน่พี่น้องเบิ่ง <laughs> เพราะว่า อั่น อ่า มัน เราปลูกกัน พืชแนวกินไว้หลายครับ ที่บ่หลายนะ อ่า ทรงสิคือรกแหน่ล่ะนะครับ เห็น โอ้ อันนี้ติดดีดีพี่น้องเอ้ยนะ อืม ติดอีกแล้วพี่น้อง เห็นบ่ครับ อยู่ในนี้ประมาณสักยี่สิบหน่วยนี่แหละนะครับ แต่ว่าเอาไปกินแล้วสิบกว่าหน่วยแล้ว ก็เลยบ่ได้ตัดเพิ่นปานใดครับ ยังบ่มีเวลามาลกเพิ่น ลกหญ้าออกให้เพิ่นอยู่ เอาเครื่องตัดหญ้าตัดเอานะครับ เห็นบ่ทางใต้น่ะ ห้อยตรงลงตรงเลงอยู่ อาจสิรกแหน่พี่น้อง เพราะว่าเฮ็ดใหม่นะครับ เฮ็ดใหม่ ปลูกใหม่นะครับ ต้นบักกอก บักกอกน้ำ เอาเคลียร์อันนี้ขึ้น ออกมันก่อน แมงอันนั้นหลายหลาย เต่าทองเพิ่นมาเกาะ รกแหน่พี่น้อง ค่อยปรับปรุงไปเรื่อยล่ะนะครับ อันนี้ก็เป็นนาครับ บ่ บ่เป็นนาปานใดปีนี้เป็น เออ เป็นแบบหญ้าๆคือสิหลายนะ ผักปัง อันนี้ก็ผักปังหลายหลายพี่น้อง แต่ว่า อ่า อันนี้ต้องมาไล่ก่อนเด้อนี่นะครับ เพราะว่าเคลียร์ข้าวมันหลายนะครับ ทรงคือรกๆ <laughs> นะครับ ปรับปรุงใหม่ครับ วันนี้ก็สิได้ถมเป็นที่นะ ต้องถมแล้วก็เฮ็ดกำแพง แล้วก็ต้องเอา อ่า ดินมาลงมาถมอีก เอา ส่ำนี้ซะก่อนพี่น้องครับ อ่า สวัสดีพี่น้องนะ มาทักทายกันยามเช้า ลง อ่า คนเฝ้าบ้าน <laughs>